สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้จะพามาพบกับบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับปะปนกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนเก่าบอนแรนะครับหรือว่าบอนที่ราคานะครับแบ่งปันจับต้องได้แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ สำหรับบอนต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามหาชัยนะครับสวยมากนะครับเป็นบอนที่มีหัวแล้วนะครับนี่พร้อมผ่าได้เลยนะครับใครนะครับอยากได้ไปผ่านะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับมหาชัยนะครับเป็นไม้ไซส์แม่พันธุ์นะครับพร้อมผ่าเลยนะครับและต้นที่เราจะแบ่งปันนะครับนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากบอนช่วงนี้เป็นกระแสมากๆเลยนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับต้นนี้ก็จะเป็นใบหอกนะครับนี่ถ้าใครซื้อต้นนี้ก็จะแถมผักชีไปด้วยนะครับไม่ใช่นะครับอ่ะบอนต้นนี้นะครับเป็นใบหอกเปิด EP ให้กับ FC สวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ใครสนใจอยากได้นะครับแบ่งที่ราคา 80 บาทครับด่างด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับ80 บาทนะครับเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็มีชื่อว่าเจ้าสาวนะครับป้ายแล้วด้วยนะครับนี่เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวสวยๆเลยนะครับใครสนใจอยากได้ไปนะครับเอาไปที่ราคาเพียง60 บาทนะครับเจ้าสาวราคา60 บาทจัดไปเลยนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า เรียกทรัพย์นะครับเป็นบอนใบกลมสีออกน้ำตาลเข้มกระดูกดำนะครับก้านดำด้วยนะครับใครยังไม่มีนะครับเป็นไม้มงคลชื่อเพราะมากเลยนะครับชื่อว่าเรียกทรัพย์นะครับใครสนใจเอาไปในราคาพิเศษนะครับ70 บาทเท่านั้นเองนะครับบอนสีเรียกทรัพย์นะครับ เดี๋ยวต้นต่อไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับต้นต่อไปเลยนะครับต้นนี้มีชื่อว่านารายณ์นฤมิตนะครับสวยมากๆเลยนะครับเป็นบอนเก่านะครับโหผมซื้อแม่พันธุ์มาแพงมากเลยนะครับตอนนี้ ก็ราคาเบาแล้วนะครับเอาไปที่80 บาทนะครับนารายณ์นฤมิตนะครับชื่อเพราะมากๆเลยนะครับนี่ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับต้นนี้นะครับโอ้ยแม่สวยมากนะครับนี่ชื่อว่าคุ้มเกล้านะครับคุ้มเกล้าต้นนี้ มาแยกหน่อนะครับคุ้มเกล้าต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาทนะครับนี่คุ้มเกล้าสวยมากๆเหมือนกันนะครับและบอนสีที่เราจะพาทุกท่านไปชมนะครับอีกต้นหนึ่งเป็นบอนเก่านะครับใครที่ยังไม่มีเก็บนะครับ ทศกัณฐ์เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับกระถาง5เลยนะครับนี่กระถางนี้ทศกัณฐ์ไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับใครสนใจนะครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับ100 บาทนะครับแยกหน่อนะครับไม่ใช่ไม้ผ่านะครับสวยมากเลยนะครับทศกัณฐ์นะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับแดดดีนี่โหบอกเลยครับว่าจัดจ้านมากเลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสีบุรีรัมย์นะครับต้นนี้ก็จะเป็นไม้หัวเลยแหละครับเนี่ยเห็นไหมฮะสีบุรีรัมย์เอาไปเพียงแค่นะครับ100 บาทนะครับเพราะต้นใหญ่นะครับกระถางใหญ่มากเลยครับสีบุรีรัมย์นะครับสวยจริงๆนะครับนี่ แต่เรามีเกาะเกร็ดนะครับต้นนี้นะครับนี่เป็นไม้นอกตู้นะครับ กระถางใหญ่มากเลยนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้ใครสนใจเอาไปพิเศษเลยนะครับ 120 บาทนะครับ120 บาทนะครับเป็นไม้นอกตู้นะครับมีหัวแล้วด้วยนะครับเกาะเกล็ดนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะครับเป็นไม้แยกหน่อสวยมากๆเลยนะครับโอ้โหมี4ใบแล้วฟอร์มสวยด้วยนะครับเป็นไม้แยกหน่อที่ฟอร์มสวยจริงๆนะครับใครสนใจหนุมานประสานกายต้นนี้เอาไปในราคานะครับ200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ EP นี้พิเศษนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ค่าส่งเหมา50 บาทตลอดสายนะครับใคร F กี่ต้นนะครับก็50 บาทนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสุดรักนะครับสุดรักต้นละ50 บาทนะครับด่างๆสวยๆเลยนะครับใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเช่นเดิมเลยนะครับบอนสีของสวนคุณกวางนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไม้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเริ่มต้นที่20 บาทนะครับก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันเลยนะครับ มาชมกันต่อเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันกันเพิ่มเติมบ้างเลยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่สิทธิ์นะครับนี่เห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่นะครับฟอร์มสวยด้วยนะครับหลวงปู่สิทธิ์ต้นนี้นะครับก็จะแบ่ง FC ทุกท่านในราคาพิเศษนะครับเอาไปเลยนะครับนี่60 บาทนะครับหลวงปู่สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีต้นนี้นะครับใครชอบบอนที่ชื่อเพราะๆนะครับต้นนี้มีชื่อว่า เจริญรัตน์นะครับเจริญรัตน์เอาไปในราคาพิเศษนะครับ50 บาทนะครับ นี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับหน้าดั้งเดิมนะครับมีด่างชมพูแล้วนะครับณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับเอาไปในราคานะครับ จัดให้ FC เลยนะครับนี่40 บาทนะครับณเมืองนนท์นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนเก่าสวยนะครับบอนแรปี64นะครับนพเก้านะครับนี่เห็นไหมครับนพเก้าไปในราคาพิเศษนะครับ40 บาทเช่นกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนที่ คนถามหามาเยอะนะครับช่วงนี้ก็มีเพิ่มแล้วนะครับนี่ชายชลนะครับไซส์อย่างนี้เลยนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับชายชลกระถางไซส์นี้นะครับก็เอาไปนะครับในราคาพิเศษนะครับเพียง50 บาทนะครับเหมือนจะมีอยู่ทั้งหมด 3-4 กระถางนะครับชายชลนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับกระถางละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบลูกไม้สวยๆนะครับนี่เห็นไหมครับลูกไม้อันนี้ผมคัดฟอร์มไว้นะครับ ก็ มันจะเป็นไม้มีชื่อในอนาคตก็ได้นะครับต้นนี้ต้อง เก็บไปตั้งฟอร์มสวยๆได้เลยนะครับผมแบ่งให้ FC นะครับส่วนคุณกวางต้นเดียวนะครับแบ่งต้นเดียวนะครับพิเศษด้วยนะครับในราคา80 บาทครับต้นนี้โอ้โหหน้าสวนแบ่งอยู่ที่100 กว่าเกือบ200เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับนี่ส่วนต้นนี้ก็มีชื่อว่านารีบุรพานะครับ นารีบุรพานะครับนี่น่าเก็บนะครับเอาไป40 บาทนะครับต้นโตแล้วนะครับต้นโตแล้วนะครับ นี่ ก็เดี๋ยว หาบอนสีแบ่งปัน FC เพิ่มเติมนะครับต้นนี้เป็นไม้อาจารย์ปอครับชื่อว่าไก่คีรีวงศ์นะครับนี่ ไก่คีรีวงศ์นี่เอาไป ในราคาต้นโตแล้วนะครับต้นโตมากเลยนะครับไก่คีรีวงศ์เอาไป50 บาทก็พอครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ50 บาทนะครับ ส่วนใครอยากได้ใบหอกต้นนี้โอ้นี่นะครับ ผมโพสต์ขายไป300นะครับแต่สำหรับ FC สวนคุณกวางนะครับเอาไปในราคาพิเศษแล้วกันนะครับ299นะครับนี่บอนใบหอกมาแรงนะครับช่วงนี้จัดให้ FC สวนคุณกวางแชนแนลเท่านั้นนะครับนี่เห็นไหมครับนพเก้านะครับมีหลายต้นมากๆเลยนะครับใครสนใจก็รับแบบเยอะๆก็ได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นกระบี่นายร้อยหน้าสวยมากเลยนะครับนี่ กระบี่นายร้อยต้นละ40 บาทครับสวยมากเลยนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับเอามาไว้นานแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น โอ้ นี่นะครับผมลืมชื่อแล้วใครจำได้บอกผมหน่อยนะครับ เทพเทวฤทธิ์จำได้แล้วนะครับเทพเทวฤทธิ์ต้นนี้นะครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับใครสนใจเทพเทวฤทธิ์ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษนะครับ80 บาทนะครับเทพเทวฤทธิ์สวยมากเลยนะครับ นี่ใครชอบลูกไม้สวยๆก็ทักเข้ามาได้ที่เพจสวนคุณกวางก็ได้นะครับก็เรามีเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทเป็นต้นไปนะครับใครรับเยอะก็ราคาลดนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเทพสายลุงนะครับบอนกาบนะครับนี่1ต้น2ต้นนะครับเทพสายลุงก็พิเศษกระถางละ60 บาทนะครับเทพสายรุ้งสวยมากนะครับเป็นบอนกาบนะครับมีด่างเหลืองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันต่อเลยนะครับตู้นี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับที่มีบอนสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเหล่าลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ โอ้นี่เดี๋ยวเอาไว้รอแบ่งอีกสักระยะหนึ่งนะครับนี่ผมเจอเกาะเกร็ดเจน2แล้วนะครับสวยมากนะครับ โหดูต้นนี้สิ เหลืองครบเลยนะครับต้นนี้นะครับเกาะเกร็ดเจน2ใครสนใจอยากได้นะครับผมให้ราคานะครับเจน2นะครับตอนนี้ราคาก็เริ่มกลับมาดีแล้วนะครับแต่ผมก็ยังขายราคาแบ่งปันอยู่ดีนะครับเกาะเกร็ดเจน2ต้นนี้ผมให้100 บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่า มันสวยครับขออนุญาตขายตามหน้าไม้เนาะต้นนี้100 บาทนะครับเป็น บอนที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่ นะครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นใบหอกนะครับโอ้ย ต้นนี้เป็นใบหอกลูกไม้นะครับใครสนใจนะครับก็ขอแบ่งราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่าต้นนี้มันเป็นด่างชมพูด่างเหลือง สีสวยครับเพราะว่าแม่เขาสวยมากเลยนะครับ แม่ลูกไม้ต้นนี้นะครับ ก็เอาไปในราคาพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับ FC สวนคุณกวางนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับใบหอกต้นนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะครับนี่เห็นไหมครับ หลวงตาเมืองต้นนี้เอาไปพิเศษนะครับ เอาไปในราคาพิเศษ80 บาทนะครับเพราะว่า ไม่เผือกนะครับมีสีเขียวขึ้นมาอยู่แต่ต้นเขาก็ยังลุ้นใบต่อๆไปว่าจะเผือกหรือเปล่าแต่ว่าเอาไปในราคา80 บาทแล้วกันครับแต่หน้าสวยนะครับใครสนใจก็รับไปเลยนะครับนี่ มีลูกไม้เยอะแยะมากมายนะครับใครอยากได้ลูกไม้นะครับกล่องสุ่มนะครับก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ4ต้นนะครับ4ต้น เป็นกล่องสุ่มนะครับมี4ต้นนะครับ100 บาทนะครับถ้ามีปลายทางก็บวก20นะครับค่าส่งมาเหมา50 บาทนะครับลูกไม้กล่องสุ่มก็จะเป็นลูกไม้เอาไปลุ้นสนุกกันนะครับเหมือนกับเคยแบ่งแต่ก่อนแบ่งกล่องสุ่ม250แต่ตอนนี้ก็แบ่งกล่องสุ่มลูกไม้อยู่ที่100 บาท4ต้นนะครับนี่ค่าส่ง50 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้ามีปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับ20 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ใครสนใจลูกไม้สวยๆนะครับหรือบอนสีราคาส่งหน้าสวนนะครับหรือจะเข้ามาชมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรหรือ ID Line นะครับที่เราขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP นี้ต้องลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณมากนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้เน้นพาชมนะครับจับเจอก็แบ่งปันกันไปนะครับตามสไตล์ของเรานะครับสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ